พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านครับ ภายใต้สภาวะทางการเมืองในปัจจุบัน หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี หยุดปฏิบัติหน้าที่ลงชั่วคราว รวมถึงการจัดคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ที่ได้พิสูจน์ให้พวกเราเห็นแล้วว่า เป็นการจัดสรรตำแหน่งในคณะรัฐมนตรี บนการต่อรองกันของกลุ่มผลประโยชน์ทางการเมือง หรือไม่ก็เป็นการจัดสรรตำแหน่งในคณะรัฐมนตรี เพื่อความอยู่รอดทางการเมือง มากกว่าเป็นการจัดสรรบนพื้นฐานของความรู้ความสามารถ ผมเห็นว่าสิ่งที่ประเทศและประชาชนชาวไทยต้องการอยู่มากที่สุดในขณะนี้ ก็คือเราต้องการรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ และมีสมาธิในการทำงานเพื่อหาทางออกให้กับสังคม พวกเราต้องการรัฐบาลที่มีความชอบธรรมทางการเมืองสูง ได้รับความไว้วางใจ ได้รับฉันทามติจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ พวกเราต้องการรัฐบาลที่มีคณะผู้บริหารที่มีศักยภาพ สามารถรับมือกับความท้าทายเฉพาะหน้าของประเทศได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใหญ่ๆ อย่างเช่นการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งไทยกัมพูชา การเจรจากำแพงภาษีทรัมป์ระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกาเป็นต้น ทุกท่านครับ ประเทศของเราไม่สามารถมีรัฐบาลที่มีคุณสมบัติทั้งหมดข้างต้นนี้ได้ หากไม่มีการเลือกตั้งใหม่ ซึ่งเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการฝ่าฟันวิกฤตในครั้งนี้ นั่นก็คือการคืนอำนาจการตัดสินใจ ให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุด ผู้เป็นเจ้าของประเทศนี้เป็นผู้ตัดสิน ณ วันนี้การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นได้ หากรักษาการนายกรัฐมนตรี ตอบรับข้อเสนอของพรรคประชาชน โดยตัดสินใจยุบสภา เพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชนครับ แต่ถ้าหากรัฐบาลยังคงเลือกที่จะไม่ยุบสภาด้วยตนเอง ผมและพรรคประชาชนจะใช้ทุกกลไกและทุกกระบวนการของสภา เพื่อทำให้เราเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ ผ่านการเลือกตั้งครั้งใหม่ โดยเร็วที่สุด ท้ายที่สุดนี้ผมและพรรคประชาชนยืนยันครั้งว่า พวกเราไม่เห็นด้วยกับกระบวนการนิติสงคราม ที่เป็นกระบวนการในการกำจัดผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองออกไป ด้วยวิถีทางที่ไม่เป็นประชาธิปไตย โดยเฉพาะการใช้ข้อหาเกี่ยวข้องกับจริยธรรม ซึ่งไม่มีหลักเกณฑ์ตายตัว ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของตุลาการเท่านั้น ดังนั้นอีกหนึ่งโจทย์ที่สำคัญยิ่งของรัฐบาลชุดถัดไปในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ก็คือการล้มล้างผลพวงรัฐประหาร ลบล้างมรดกของคสช.ที่ฝังกลไกอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน สร้างกลไกการตรวจสอบรัฐบาลโดยที่ประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดมีส่วนร่วม ผมเชื่อว่าการเมืองในระบอบประชาธิปไตยไม่เคยมีทางตันครับ ยกเว้นว่ามีคนบางกลุ่มบางก้อน ต้องการทำทุกวิถีทางเพื่อทำให้กระบวนการประชาธิปไตยเดินไปสู่ทางตันต่างหาก ดังนั้นทางออกในประเทศในขณะนี้ก็คือการคืนอำนาจสูงสุดให้กับประชาชน เพื่อทำให้พวกเรามีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ มีความชอบธรรม และมีประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในขณะนี้ครับ